สวัสดีครับ MU NINE นะครับ ตอนนี้มีอะไรมาส่งนะอ้าวก็เจ๋งเมื่องานยังใส่สุดสีส้มอยู่ มีอะไรมาส่งหน้าบ้านลุงนะครับ ของผู้ใดครับ
สมพรนะครับ
ฮะ
คุณสมพร
อ๋อสมพรลาโพนะครับ
เพิ่นอยู่อยู่บ่
เพิ่น เพิ่นไปดำหน้าครับ แต่ว่าอยู่อยู่บ้านอยู่
ของป้าแตนเหรอ
แมน
ครับแม่น
ได้เยอะ
โอ้ลังใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
อาหารทะเลหรือเปล่าเนี่ย
มันคืออย่างคะพี่
เป็นเป็นเคฟครับ
เคฟ
เคฟ เคฟ
ไม่ไม่
เป็นเคฟ
เป็นเคฟ เคฟญี่ปุ่นเหรอ
เพราะว่า แต่ว่าเป็นของเย็น
ห้าบาทสิบบาทเขาเนาะเนี่ย
ดีกว่าบ่ได้ได้เก็บตึมกัน
ต้องเซ็นไหมครับ ไม่ต้องเซ็นเนาะ
ถ่ายแล้ว
โอเคพี่ถึงแล้ว
เคฟเย็นเหรอพี่ เป็นอะไร
เป็นอุณหภูมิปกติครับ
อุณหภูมิปกติไม่ใช่อาหารทะเล
เป็นอุณหภูมิเราต้องรอรู้
<laughs> พอดีมีมีของมาส่งลังใหญ่มากอะไรเข้าไปดูนะตายเข้าไปดู นะตายเข้าไปดู
โอ้ ปาติโทปาติโท นี่นะคะทั้งหมดเลย
กล่องโฟมมา
จะคือยังแบบโฟม
กล่องใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวรอรอลุงพลมาเปิดเนาะ รอลุงกับป้ามาเปิด ตอนนี้ป้าน่าจะอยู่ที่บ้านเมย์เห็นแวบๆ ไปตรวจสอบเบื้องในนะตาย บุกบ้านเมเดนะครับน้าตายกำลังจะไปบุก เจ้าอย่าบอกด้วยว่าคอยบอก <laughs> อืม แซวแซวน้าตายนะครับ ไปได้ไปได้เมเดให้ไปได้ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับคึกคักมากนะครับ ตอนนี้มีนางรำมาเตรียมพร้อมแล้ว แล้วก็ ยูทูบเบอร์นะครับ
เด็กหญิงพี่ก็อยู่ในป่านะคะไม่ทันค่ะวันนี้ ขอเบรกสักวันนะคะไม่เป็นเด็กหญิง เด็กหญิงพลอยว่าไงอ๋อเด็กหญิงพลอยไปไหนแล้วทำไมไม่เห็นเลย
แม่แม่ผู้ใหญ่มัดผมสวยมากเลย
ขอบคุณจ้าวันนี้เป็นเด็กหญิงวันค่ะ ย่ออายุสักวันนะวันนี้นะ
เด็กหญิงครับ
พี่พี่ถือหนูจะมัดอันนี้ให้น้อง
เด็กหญิงออฟก็มานะอ้าวมนมาแล้วมนมาแล้วอ้าว
เอาไม่นัดเหรอ
มนมาแล้วมนมาแล้ว
อ่า
เอาเหมือนที่แม่ผมทำ
อ้าว
เอาทำเหมือนที่แม่เอาทีนี้จะเหมือนไหมนะบัดนี้
เหมือนเหมือนมันต้องเหมือน
เดี๋ยวหลัง
มาจ้ะ
สวน
อย่าทำเอารวมๆไว้พี่นัท
เดี๋ยวหายใจไม่ออกนะ เอาน้ำไหมเอาโค้กไหม เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ ยกมือด้วยสิครับ
ผมรีบ แมสด้วยค่ะแมส
ใส่แมสใส่แมสนะ
หลายวันยังไปเมื่อเช้านี้
<laughs> เป็นไงครับ เห็นแล้วเป็นยังไงกลับมาแล้ว เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ
เปลี่ยนแปลงไปหลายนั่นแล้ว
ผมว่าเหมือนห้องประชุมมากเลยตอนนี้
ใช่ แต่อย่างอื่นเหนืออย่างอื่นสิ่งอื่นใดนะคะเข้ามาตรงนี้คือเย็นนะคะพัดลมแรงมาก
เย็นเย็นเย็น
เย็น อยู่ข้างนอกนี่นะคะเหงื่อแตกซิกเหงื่อแตกซิก
แล้วทำเสร็จก็ เย็นครับเย็นกว่านี้อีก เพราะว่าฝ้าฝ้ามันเป็นเป็นหลุม ฝ้าโถงฝ้าโถงฝ้าห้องโถง
ขนาดจะฟ้องเพื่อนนะอยู่เป่าคู่มือกันยังฟอง
อ๋อมีเซลนะมีเซล
เอาเปิดแอร์เปิดประตูฟังทางอยู่หรอเจ้าตัวเปิด ไปดูนางรำกัน
เดี๋ยวไปเจอกันที่ลานปู่นะครับ เอาคึกคักมากนะครับตอนนี้
แต่ก็ดีเหมือนกันนะถ้ารำคนเดียวในท่าไหนก็เป็นของเรา
เต็มหน้าบ้านลุงแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ น่าจะมีการลำเนาะมีการลำ เราไปดูกันนะไปดูสถานการณ์
คนนี้ โอ้โหอันนี้เต็งหนึ่งเด้ออันนี้เต็งหนึ่ง
เต็งมันมีฟิตกว่านี้ไหมเนี่ย
สวัสดีเมเดย์นะครับไม่เจอหน้านานคิดถึง
อะไร
เสียอะไรอ่ะ บอกไป
ต้องต้องแซวแล้วเดี๋ยวนี้เป็นเสีย
ไม่เสียแล้ว คิดถึงเมเดย์นะไม่เห็นหน้าหลายวัน
สิบสี่วันเนี่ย
สองอาทิตย์
บอกว่าอย่าไปทำอะไรที่ต้องกักตัว
ตั้งแต่ผอมลงนะกักตัว
ใช้ไอ้นี่ใส่เสื้อตัวใหญ่
เหรอไม่ผอมผอม
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
อุดรเขาก็คลายคลายล็อกอะไรหมดแล้วเนาะ
คลายแล้วครับ
กางเกงแจ่ม
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว มันร้อน
ไหนไหนขอเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์จะให้ส่องกางเกงจ่าเอ็มนะคะ
นี่เราค้นท่วงวะ ท่วงดีแล้ววะ มันร้อนครับอากาศมันร้อน
มีฟิตกว่านี้ไหมจ่าเอ็ม
ไม่ปกติผมผมไม่เคยใส่ขาสั้นเลยนะ ส่วนมากกางเกงทำงานมีแต่ขายาว
เมย์แซวกางเกงจ่าเอ็มนะต่าย
เมย์ ก็เลย เมย์แย่งกล้องไปเลยตอนนี้ ยึดช่องแล้ว โอเคนะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี จะได้เปลี่ยนมุมมอง
มาตั้งแต่เมื่อวานเหรอ
<laughs> สุก
นี่ไม่ดี แม่ผู้ใหญ่คิดว่าเมเดน่ะผอมลงนะ
นั่นผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
แต่ว่าเมย์เหมือนจะใส่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะ
ใช่หรือเปล่า
ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
ไม่ใช่เราผอมขึ้นหุ่นดีกว่าเดิม
มีน้องหรือว่ามีอะไรเกิด
ต้อง
ไม่มีมีแต่ท้องอืด
น่าจะ
เพราะว่ากินกับนอนก็เลยไม่มีไม่ได้ออกกำลังกาย
น่าจะซุ่มออกกำลังกายนะเนี่ย
ใช่ไอ้สิบสี่วันกักตัวก็ต้องออกกำลังกาย แม่ผู้ใหญ่เห็นไม่ได้แป๊บแล้วรู้เลยว่าเขาลดหุ่นนะ
ใช่
สวยกว่าเดิม
สวยสวย
ไม่ค่อยได้ตากแดด
อันนี้ก็
แต่เดี๋ยวสองสามวันก็ดำเหมือน
ร้อนมาก
แห้งผอมก็มู
ไม่เป็นไร
ร้อนร้อนร้อน
เห็นแล้วแซวแล้วแซวแล้ว
แซวแล้วแซวแล้ว
เด็กหญิงออฟเด็กหญิงออฟ เด็กหญิงออฟวันนี้
เอาทรงนี้ไหม
เออบ๊อบเอาบ๊อบบ๊อบ
เออนั่นแหละเอาน้ำมนต์อ่านเอาน้ำมนต์อ่านด้วย
อะไรมนมนมนอะไรนะมน มนทำอะไรไม่รู้
ได้เดี๋ยวแกขอปกหน่อย พ่อมาเอาน้ำปกกับพี่น้ำมนต์หน่อยลูก
มนทำอะไรไม่รู้
แม่ขอปกหนูหน่อย
อะไรคะลูกอะไรคะ
ไหนเห็นไหมเห็นไหมขึ้นมาลูก
น้องพลอยมาเบิ่งลูกค่ะ
เห็นไหมเห็นหนูไหมเออโอเค
นี่
แม่ แม่ขาวมากเลย
แบบแสงแบบย้อนตาคนนิ่งเลยอะไม่เห็นเลยเลย
ขอบคุณครับ ถ้าขึ้น
เอา
ถ้าขึ้นหน้าจอสองคนนี่มันจะนั่นไหม
บรรยากาศก่อนลำเนาะ
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับอ้าวฝากอะไรหน่อยนะ
ฝากเลยครับ ฝากดูคลิปของผมเลยนะครับผมช่วงนี้ไม่มีคนดูเลยร้อยสองร้อย ลุงลุงตานะฝากติดตามช่องเลยนะครับ
ครับฝากลุงตุมตามสเตชันด้วยนะครับ
สตูดิโอครับผม
เล่นมุกเล่นมุก
<laughs>
คิดว่าลุงตุมตามก็ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้พี่เอ็มนี่โหยอดพุ่งทลายเทน้ำเทท่าเลยครับ มาพร้อมกันนะ
มันมันแล้วแต่จังหวะ
อ๋อ
แล้วเราก็ขยันลงคลิปอะไรประมาณนี้
ครับ ขยันลงอยู่ครับ
ก็ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้
ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ไม่ว่าแต่ลุงตุมตามเนาะทุกๆช่องนะครับที่อยู่ที่บ้านกกอกผมว่าบ้านกกอกเลยนะเฉพาะไม่เฉพาะแค่บ้านลุงพลนะครับฝากติดตามทุกๆคนนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ